สบายดีพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องยายเงิง มื้อนี้สาวสุยกำลังอุ่นน้ำข้าวปุ้นสิ กินข้าวเช้า อุ่นแล้วเรียบร้อยเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง น้องอีน้อยล้างถ้วย โดย เพิ่นว่าอีไปซื้อเจ็บมือเพิ่นว่าน้องดาวก็บ่อยู่เนาะ น้องดาวไปซอยเวียกเก็บเก็บกวาดเฮือนแม่เขียว เพิ่นว่าอีไปซื้อเจ็บมือสิเพิ่นสิล้างแทนเพิ่นว่า สาวสุยยังอุ่นเพิ่นไปล้างเองเพิ่นเลย น้องดาวแม่ยายเงิงกับพ่อใหญ่พามกับเขาเมื่อตักบาตรมื้อนี้เป็นมื้อวันพระพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นล้างฮอดไสแล้ว เอ้าคือบ่สบายดีป้าลุงอะนะ
สวัสดีปะลุง
มาหาเฮ็ดหยัง บอกบอกป้าลุงนะแม่บักหลาเฮ็ดหยัง
พัดพัดเล็ก
อืม
พัดเล็กปิ๊
อืม บักคำคือพัด
ไอ้ช่วยเย็บมือไอ้ช่วยพัดมาได้
มาหำละพัดแทนบ่
โดย
สิส่งหลอนอยู่บ่เด้
ที่จะให้ ตัวนี้ให้เห็นแหละ
เออ เอออันนั้นก็แล้วแล้ว
ตัวนี้
อืม
ดูแล ตัวนี้เขาละ ปลาฉลามสไลด์กันมือ
บ่ใจกับไปตักน้ำกิน แม่นว่าเขากำลังมา บ่แม่นนะ บ่ใจกับไปตักน้ำกินอยู่สางอยู่บุ่งภาคหวยพู้
ขี่รถหยัง
วิโก้คอยาว
รัวรัวรถไทย รถไทยจักร รถจักร
โอ้พัดหลอนอยู่ได้สนิเนาะ เก่ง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 โอ้ ได้ย้อนอยู่ตัวนี่
ตัวนี้พักหนอนแล้ว
เวลาเห็ดบ่ได้ก็ใส่ใส่ ใส่ได้ย้อนอยู่ตัวนี่ พัดมาเก่งๆเด้อลูก
ปลาหนังอะไรกัน
อืม
มีเงินเอง
พัดแล้วบักหลาอย่าลืมเปล่งน้ำใส่อู้ใส่ไห้เด้อ
เด้อ
เด้อ
โดย
โอ้ น้องดาวกับไปเก็บกวาดซอยแม่ยายเขียว แม่ยายเขียวบ่ไหวว่าซั่น ทุ่งนายามเช้าพี่น้องพู้ เห็นอยู่ดอกพู้พี่น้อง เห็นอยู่บ่อันเขาเจ้าลงคุณโกพูดเขียดบ่ ผู้ใดผู้ย่างลงหวยบ่ว่ามันบ่ ผู้ใดบ่ หลายคนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ทางไหหน้าทางพี่ก็มีพี่
มันไฟอัน
ผู้ใดผู้เสือแดงๆวับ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 ขวมทงไปแล้วบ่
มันไฟ
จักจากบ้านใดเขาเจ้ามาหาขุด
คือบ้านน้ำมู
หึ
คือบ้านน้ำมูนี่
อืมกับบ้านน้ำมง วิวสวยงามเนาะพี่น้อง อยู่โซนนี้ของบ้าน อยู่ทางซาน
อันนั้นน่ะไม่ใช่
หืม
ขัว
อืม
ขัวใหญ่ สมขัวไต สมขัวไตเซ่เนาะ
อืม
เอาไว้ไม่ใส่
เจ้าหน่อยหัวใจก็มาเลยนี่ เบาใจกลับมาเลยพี่น้องมาจะตักน้ำ น้ำสางเอาตักมาเวียนกิน ช่องกระปุ้ยมันไปตักเดียวเพิ่น
ไปดิพี่น้อง น้ำกับเบิดได้ครึ่งในท้องปุ้ยครึ่ง
น้ำในสางนะเบิด
ขอดซ้ำเบิดขอดสากพี่น้อง ให้พี่น้องไปเบิ่งว่าตักแบบใด จุดว่า บ่มีน้ำพี่น้อง ก็เลยขอดออกแง่งแง่ง ในท้องปุ้ยครึ่ง ก็ขอดครับ
น้ำก็บ่ค่อยอยากใช้ปานใด ยามมันร้อนก็กินน้ำเปลือง
เอาไปตักเลยพี่น้อง
เอาปลาไว้ให้มันนอน ยามร้อนแห้งเต็กพี่น้องเอ้ยกินน้ำโคตรเปลืองเลย อืมบ่ได้เนาะ
ใช้แน่แต่ปุ้ย ใช้แน่แต่ปุ้ยนี่แหละ
อืมปุ้ยนี่ใส่แน่
ใส่ปุ้ยไว้ นั่นจะไปตักเอาใหม่พี่น้องมือใหม่ผู้แรกจะไปตักเอามือนี้ที่เอาบ่ทันเลยพี่น้อง ว่าน้ำออกบ่ทัน
น้ำมันขึ้นมาแต่พื้นดินพี่น้องเอ้ย กินเบิดบ้านเบิดเมือง ผู้เขาเจ้าซื้อน้ำกินเขาเจ้าก็บ่ได้ไปตัก ปีก่อนแห่งเต็กจนมันเจ้าสิป่งน้ำบ่ทันตอนน้ำอนามัยยังบ่ทันมี มีก็บ่ได้ซื้อกินเพราะมันก็แพง หกตุกบ่คุ้มหมดเดือน กินคู่มื้อเนาะพี่น้องกินคู่มื้อกินทุกเวลาน้ำ ตะกี้น่ะเต็มเบิดเนาะเขต ฮ้อนๆมาเดี๋ยวมันก็เบิดมันก็เปลือง
ว่าปุ้ย
เบิดแล้วนะ
บ่พอปุ้ยสัก ยังว่าปุ้ยหนึ่งก็บ่พอปุ้ย
ต้นนี้มันใหญ่กว่า เบิดขากะลีบ่น้ำนะ
เบิดขัก ก็ได้
อืม
เอาอันนี้ขูดออกขูดได้กินเนี่ย
โอ้ย มันมีรถไปแก่ก่อนบ่
อืม มันแห้งแล้วมันเริ่มแห้งแล้ว
อืมมันเริ่มที่เจ้าในน้ำสางบุงแหงเขาเจ้าก็สิลงมาขวาดอยู่ห้วยพี่เด้บัดนี้ มันเริ่มแห้งแล้วมันก็เริ่มบกแล้วมันอยู่เทิงสูงอยู่ทางไหหน้าพู้นพี่น้องเอ้ย ตะกี้เช้าซุยตักมื้อละสองหาบ ตอนเช้าไปแต่เลิกหาบหนึ่งตอนแรกไปหาบหนึ่ง
แต่ก็จิ
ตะกี้แต่บ่ทันมีผู้ใดมาแก่ให้มีแต่หาบเอา
แกอีกประมาณอีกช่องปุ้ยชาปุ้ยพี่น้อง ก็จะกลุ่มมองคนโตกเลย
โอ้ หากกะ มันบ่ทันนั่นน่ะดอกคันบ่มื้ออื่นพู้นมื้ออื่นก็ไปแต่เด็กกันไปช่วยกับท่าน ไปช่วยกับบ่ทันเขาคือเก่า จีนรถไทยกับพ่อ เบแล้วพี่น้องเป็นมาเขียบสุกแหละ ไปเปลี่ยนเท่าไรนี่ใจแพงได้เนาะ แพงก็ได้เปลี่ยน
ทำไมเป็นหนึ่งพันปลายสองพัน
สองพันก็ได้เปลี่ยนนะมันบ่มีแนวแก่ได้ เฮาบ่มีรถแก่ได้นอกจากรถไถ จะเอาหยังแก่ ไกลหรือไกลกับรถไถนี่แหละ เปลี่ยนลีนอีกได้มื้อนี่ มีแต่แนว รถไถก็มาตีนแหกอีกโอ้ย รถไถก็มาแหกลีนก็เบิดบ่จักสิไปเปลี่ยนลีนวิโก้ข้อยาวบ่จักเปลี่ยนลีนบ่จักเปลี่ยนอัน ตีน ตีนก็บ่ใช่ถึกๆได้พี่น้องเอ้ย ตีนรถไถมันแพงอยู่แล้ว มานี่ก็ลาพี่แล้วน้องพอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่ อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนขอบพระคุณทุกท่านที่เขามาติดตามรับชม ขอบคุณที่เขามาติดตามแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปเนาะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอด ที่คอยเป็นแรงมุกแรงใจให้มาตลอดจนฮอดทุกมื้อนี้เนาะขอบพระคุณหลายๆ ที่ผลักที่ดันมาฮอดทุกมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี